ฝันที่ไม่กล้าฝัน ลิซ่า ฮารุโตะ เทรเซอร์ แดนซ์คู่ใน TikTok แฮชแท็ก LISA X ฮารุโตะขึ้นหนึ่งเทรนด์ไทย สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาดูความน่ารักน่ารักของพี่น้องตึกดำค่ะ อย่างสมาชิกลิซ่า BLACKPINK ค่ะสาวน้อยคนไทย อย่างบอยกรุ๊ปรุ่นน้องเทรเซอร์นะคะ อย่างสมาชิกน้องฮารุโตะค่ะ แฟนๆนะคะ ก็น่าจะทราบกันดีว่าน้องฮารุโตะชื่นชอบรุ่นพี่ลิซ่ามากๆค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการร้องในการแรปในการแต่งแรปค่ะจนแฟนๆต่างบอกว่าพี่น้องคู่นี้ทำไมหน้าตาเหมือนกันจัง ดูโครงหน้าก็คล้ายๆกัน ล่าสุดนะคะ ทั้งสองได้อยู่ร่วมเฟรมเดียวกันแล้วค่ะ ฮารุโตะและลิซ่าทำ challenge ร่วมกันเต้น TikTok ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเรื่องนี้ทำแฟนคลับชาวไทยค่ะ ร่วมขึ้นเทรนด์ลิซ่า X ฮารุโตะแฟนคลับชาวไทยค่ะ ต่างก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เมื่อทั้งคู่นั้นได้อยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้ค่ะ ยิ่งเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆ ทั้งความน่ารักสดใสแดนซ์ได้อย่างพริ้วไหวนะคะ ดูลื่นไหล สมกับเป็น main dance มากๆค่ะ ลุคก็ black black สีดำเหมือนกันเลยค่ะ น้องฮารุโตะนะคะ ใส่เสื้อสเวตเตอร์สีดำ กางเกงขายาวสีดำ ส่วนลิซ่าค่ะ ก็ใส่เสื้อยืด crop สีดำ กางเกงยีนขายาวค่ะ พร้อมกับใส่หมวกแก๊ปอวดเอวมดนะคะ หุ่นดีมากๆ จนแฟนคลับชาวไทยต่างก็ทวิตข้อความผ่านแฮชแท็กลิซ่า X ฮารุโตะแฟนๆนะคะ ต่างก็ทวิตข้อความต่างก็บอกว่า เมนชั่นทั้งคู่น้องน่ารักมากเลยฮารุโตะพูดถึงลิซ่ามาโดยตลอดมาทำ challenge ด้วยกันจีบพี่ติดแล้วนะ เป็นคลิปเหมือนพี่น้องสองร่างเลย oh my god ฮารุโตะเต้น TikTok กับลิซ่า ความหวังของฉันที่แอบหวังเป็นจริงแล้ว บอกว่าเป็นพี่น้องคลานตามกันมายังเชื่อเลยเหมือนกันมาก หนึ่งชั่วโมงการดู หนึ่งล้านยอดกดไลค์ สามแสนกว่าดีมากเลย ฮารุโตะเห็นพี่ลิซ่าเป็นไอดอลมานาน จนวันนี้มาทำ challenge ด้วยกันใจฟูมากเลย หล่อสวยตึกดำสุด cool ฝันที่ไม่กล้าฝันช็อกจริงลิซ่าฮารุโตะคอมพีคสุดจะพีคฮารุโตะได้แรงบันดาลใจในการเขียนแรปจนตอนนี้ได้อยู่ข้างพี่สาว ร้องไห้จริงจังมาก ลิซ่ากับฮารุโตะเคมีเข้ากันเวอร์ collab กันสักเพลงเลยได้ไหม น่ารักมากพี่ลิสกับน้องโต และทั้งสองคนคือ The Best ทั้งคู่ แฟนๆชาวไทยต่างก็ขึ้นเทรนด์ลิซ่า X ฮารุโตะยอดการดูใน TikTok ในตอนนี้ก็คือ สี่จุดห้า ล้านวิวกันไปแล้วค่ะ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ